สวัสดีกันด้วยนะฮะ วันนี้มาอยู่กับเกม Zone 4 โอ้เย่ Zone 4 Comeback นะครับ เอาละมาเปิดของกันหลังจากเมื่อกี้ผม ไอ้นี่ fail มากครับ โอ้แล้วก็เปล่าไม่ ทุกอย่าง หลังแซมบะ ลอลิป๊อป แหวน โอ้โห ผมได้แหวนแล้วเดี๋ยว ครบแล้ว โอเคนะครับ 7 วัน 7 วันถาวรอยู่ไหน แบบนะฮะ รู้สึกซื้อของเร็วมาก เผื่อซื้อใหม่ ถุงมือ ถุงมือกับรองเท้าพอ ผมจะเอาไว้ใส่ออฟฮะ มันใส่ไม่ได้ เสื้อกางเกงด้วย โอ้โห ซื้อใหม่ฮะ ซื้อใหม่ ซื้อเฟล แคสมาหมดแล้ว กางเกง โอเคหมดแล้ว ส่วนโฟคัมแบ็ก โอ้ กดเบต้านะฮะ เปิดกันจ้า อะไร คราวนี้มาเปิดออฟฮะ <laughs> เปิด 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 เดี๋ยวมาดูกัน ดู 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 หมดละโอเคมาออฟ สี่ นี่ quest นะฮะไปไหนเอ่ยอ๋อซื้อของ ซื้อขวดเลือด ไอ้มา โอเคมางั้นมาเล่น3 รอบปะ3 รอบแล้ว ออฟโอ้โห เดี๋ยวค่อยเคลียร์ มาเล่นกันมาชึบ เดิมผม เดี๋ยวนี่ก่อน ตบกระป๊าบอีอี อีอี ไปไป ของแค้นแน่นอนนี่7 วันซื้อ7 วันหมดเลย นี่ โอ้ยมาถึงก็ โอ้ยเดี๋ยว กระทืบบอลกระทืบบอลไอ้เหี้ย เฮ้อ โอ้ยโอ้ย เตะมันเลยเตะเตะ แป๊บ โอ้โห โอ้โห ยังไม่ใช่เกิดฮะขี้เกียจครับ เอ้ยเอ้ยปั๊บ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 กูด เฮ้ยอ้าวแปะ กดผิด โอ้ย เตะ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 เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยโอ้ย วิ่ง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  จับไปครับ โอ้โห โอ้ย มาเลยมาเลยมาเลย รออยู่ โอ้ โอ้ยตายไม่ทีมครับนี่ไง โอ้โหแพ้ครับรอบแรกเล่น3รอบครับพอ ไปแล้วหนึ่ง มาต่อเลยเร็ว นี่มันห้องบอสชัดๆ ไฟ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยว โอ้โหโอ้โหเละเละเป็นโจ๊ก เละเป็นโจ๊ก เออสงครามนี่มันสงครามชัดๆไฟเนอร์เออ อื้อหือ มา โอ้โห โอ้โห โอ้ย ไอ้สัส ไอ้เหี้ย เออชนตาย Fantastic KO โอ้ทำอะไรอ่ะ โอ้ยแล้วเข้าไปโดนครับเออ อ่าอ่า โอ้โหโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย เออ สองคนอ้าว เฮ้ย มันต้องโดนคนเดียวดิอ้าวงงเลยทีนี้ ชนะครับนี่รอบนี้ชนะไม่ตาย โอ้โหโอ้โห โคตรมั่วเลยคัช2 ดาวแล้วด้วย สงครามอีฮะ <laughs> รัวรัวรัวผมนี่รัวรัวเลย อีกรอบหนึ่งนะครับ กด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  อ๋อไม่รออีกครับ ไปไปไป โอ้โห โอ้โหเน็ตผมไป เอ้ย เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย มาถึงมึงอีเลยเหรอ โอ้โห โอ้โหมาถึงคุณ เจ้าทีม จับทีมครับจับทีมจับทีมจับทีม จับทีมสิจับทีมรอรอรอ เออต้องเข้าไปตายรอบนึงฮะ รอรอรอ โอ้ยไม่โดนเลย ระบบยังบั๊กอยู่มั้งฮะรู้เลย เฮ้ยวิ่ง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  เตะว่างเลย โอ้โดนช็อต โอ้โอ้ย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  อ้าว โอ้โห โอ้ สงคราม E ครับสงคราม E What up จับเนี่ย โอ้ยเดี๋ยว โอ้ย ไปวิ่งวิ่งหา item รอ item วิ่งเร็ววิ่งรอ item item จ้าพี่มาแล้ว รอ โอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ้ย item โอ้ โอ้โหโอ้ย อืมไม่โดน โอ้โห โอ้โหห่างกันสองตัว อ๋อละ พิเกตเฮ้อ ไปแหละ อ่า ตุ๊ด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  ก็ประมาณนี้แหละฮะ เดี๋ยวแก๊งดิแก๊งก็ไปเข้าแก๊งก่อนเขาอยากรู้ ไม่มีด้วยว่ะไม่ใช่เท้าด้วยลืม ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากเลยนะครับ เดี๋ยวนะครับ เจอกัน Open Beta นะครับ หนึ่ง เอ้ยไม่ใช่ อ่าฮะ บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายนะครับตืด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 